ขอบคุณนะคะ คุณวิรุธคุณกวีนะคะ คุณอะไรเนาะคุณเฉลิม คุณกุณรี สบายดีค่ะแม่ตอนเช้า สบายดีค่ะ กลับมาแล้วเหรอคะ สาวเจ้ยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอนง ลูกเพชร สวัสดีนะคะ กดให้แล้วนะคะ สวัสดีคุณเฉลิม สวัสดีคุณกุณรี สวัสดีตอนเช้า สวัสดีเช่นกันนะคะ สวยงามมากค่ะ โคกหนองนา มาเด้อมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะ คุณเฉลิมสวัสดีค่ะ โดยสบายดีลูกเพชร คุณไล่บ่คะขอบคุณนะคะ คุณไล่คุณน้อย ลูกสาวจอมกวนของพ่อ <laughs> แม่ใส่กระโปรงเมื่อวานนี้สวยมากค่ะแม่ โอ้ คุณลุงให้มาก็เลย เอฟ ซี ให้มาก็เลยใส่ลองดูนะคะ ติดโฆษณายาวมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณ เข้ามากดไลค์ให้กำลังใจเจ้ยจำปาดงนะคะ มีแต่คุณภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะคะ สวรรค์แห่งโคกหนองนาค่ะแม่เจ้ยค่ะ ขอบคุณนะสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารัก ทุกท่านนะคะ กาแฟตอนเช้าค่ะ เอฟ ซี คุณชยางกูลขอบคุณค่ะ คุณเฉลิม คุณวานีนะคะ สวยงามค่ะแม่เจ้ย ขอบคุณค่ะคุณวานี ขอบคุณค่ะคุณน้อย คุณชยางกูลนะคะ คุณวานีมาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ ลูกเพชรก็มาให้กำลังใจแม่แต่เช้าวันนี้ไม่ไปทำงานคงจะไปเนาะคุณทวัชชัยนะคะ สวัสดีครับ คุณทวัชชัยเพชรบูรณ์เนาะคุณพิมพ์ใจนะคะ คุณมณีรัตน์ขอบคุณค่ะ คุณเฉลิม คุณบูรณะสมภพนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพิมพ์ใจนะคะ ไปท่าเดือค่ะพ่อโอ้ ระวังตัวด้วยเด้อขับรถขับลาเนาะ สวัสดีครับ คุณมณีรัตน์คุณครูสตอรี่นะคะ คุณบุรณะสมภพสวัสดีค่ะ คุณครูสวัสดีจ้าทุกท่านนะคะ ถามทำไม สวัสดีครับ คุณครู ถามทำไม <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูตอนเช้านะคะ ถามทำไมคุณสมจิตนะคะ ถามแล้วเนาะคุณสมจิตขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาเติมไลค์เติมไลค์นะคะ คุณครูลูกเพชรวิภาดาสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณครูมาแล้วครูสตอรี่นะคะ คุณมณีพรนะคะ สวัสดีครับ คุณมณีพร แม่หนาวไหมคะ เล่นน้ำแต่เช้า น้ำอุ่นอุ่น <laughs> สวัสดีค่ะ คุณลำพันธ์สวัสดีค่ะ คุณสศินา คุณนักรบนะคะ คุณอนุชานะคะ สวัสดีเจ้ยมื้อนี้อากาศดีแท้นะคะ คุณนักรบ อากาศดีทุกวันนะคะ อยู่ที่นี่เนาะ ไปรดน้ำตรงนี้ก่อนเด้อยังไม่เสร็จอยู่ อีกน้อยหนึ่ง ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จ แต่ว่าเปิดน้ำเนาะ เปิดพร้อมกันก็คงจะไม่ได้ โอ้แม่เจอเจิงมาตรงนี้นะ ไปแล้วไปรถตรงนี้ เขารถเสร็จหรือยังน้อฝั่งโน้น เดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะไปฝั่งนี้ ยังไม่ได้รถเลยฝั่งนี้ อยู่กับธรรมชาติไปนะคะ สวยๆ ดอกไม้นะ อยู่ตรงซุ้มนี่แหละ ซุ้มนี่แหละจะสวย สายยางเล็กแล้ว เพราะว่า สายตรงนั้นมันจะไม่ถึงเนาะ เอฟ ซี มาอยู่ตรงนี้ก่อน น้ำฝั่งนี้ก่อน ฝั่งห้องน้ำก่อน เอฟ ซี ไป ฝั่งห้องน้ำกัน อยู่กับดอกไม้สวยๆไปก่อน นี่แม่เจ้ยจะไปรถฝั่งนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวยๆงามๆเนาะ นี่ดอกไม้นะคะกำลังสวยเบ่งบาน ดอกเฟื่องฟ้าก็สวยไม่ส่างนะคะ สวยตั้งนานแล้วก็ยังสวยอยู่เนาะ ออกดอก มีทุกสีนะคะ มีทุกสีนะคะ สวยสวย เพราะว่าเราดูแลเป็นอย่างดีนะคะ รดน้ำต้นไม้ทุกเช้าทุก บางทีก็รดตอนเช้าเพราะว่ามีรำก็ไม่ได้รดแล้วเนาะ ตอน ตอนเย็นก็ไม่ได้รด รดแต่ตอนเช้าก็ยังสวย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ดอกไม้สวยๆนี่ ซุ้มสวยๆเราก็ยังสวยเหมือนเดิม เลาะเลาะไปฝั่งโน้น ฝั่งองค์ปู่ปาริจิตก็สวยไม่ส่างเนาะ ดูแลช่วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ